ในจังหวัดนี้นี่ฉันจะเอาใคร อย่างเราก็ตู้เชิงคุณภาพเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ไง บาชาร์นี่เขาถล่มมาทางภาคพื้นดินเขาเขากลัวทหารบาชาร์ทหารรัสเซียก็ถล่มทางทางฟ้าทางอากาศอยู่แล้ว นั้นเขาก็ไม่เลือกที่ นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับระเบิดที่เราเรียกว่าระเบิดอะไรนะระบบระเบิดบารมีนบารอมีนภาษาอาหรับ เขาแปลเป็นภาษาไทยยังไงก็ไม่รู้เป็นถังระบบถังขยะอะไรยังไงหมายถึงอะไรครับบารมีนก็คือ แลแกมีหยก ถังน้ำมันอ่ะ อ่าแล้วก็เขาบรรจุฟอสฟอรัสบรรจุวัตถุระเบิดอะไรทั้งหมด แล้วก็พาขึ้นเครื่องบินแล้วก็ถล่ม ถล่ม อันนั้นมันไม่เหมือนกับขีปนาวุธขีปนาวุธนี่เขามีพิสัยอะไรของเขานะสามารถที่จะชี้เป้าได้ว่าจะไปถล่มอะไรแต่บารมีเนี่ย ไม่สามารถที่จะระบุเป้าเลย นะว่า naik atas gedung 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 gitu ikut jatuh mana. Sebab tu kita ก็ได้ทราบข่าวว่าไปโรงพยาบาลบ้างที่โรงเรียนที่อะไรบ้างระบบระเบิดบารมีนะฮะระเบิดอัลลอฮุมุสตะอานลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ เนี่ย แล้วถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะอยู่ได้ยังไงด้วยเหตุนี้นี่ตอนนี้เนี่ยอพยพผู้อพยพที่ตุรกีตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นสามล้าน นะอันนี้ดูข่าววันนี้เองเพิ่มขึ้นมาเป็นสามล้านแล้ว จากสองล้านอัลฮัมดุลิลลาห์ตอนนี้ ตุรกีนี่กลายเป็นสวรรค์ของชาวซีเรีย นะครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์ผมก็ไปดูที่ค่ายอะไรของเขานี่ระบบระเบียบดีมากๆนะที่ที่ตุรกีคือทั้งทั้งนโยบายทั้งรัฐบาลทั้งองค์กรทั้งผู้คน เต็มใจที่จะให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องที่ซีเรีย ไม่เหมือนกับจอร์แดน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลบานอนเลบานอนนี่กลายเป็นนรกสำหรับ สำหรับพี่น้องที่ซีเรียคือหนีจากนรกไปสู่นรก หนีเสือไปปะจระเข้ นะเพราะอะไรครับเพราะชาวลิเบียเราก็ทราบดีว่าใครปกครองอยู่ใช่ไหม นั้นในระดับรัฐบาลไม่สนใจใยดีกับพี่น้องลิเบียพี่น้องซีเรีย นะรัฐมนตรีอะไรต่างๆเนี่ยพอ สัมภาษณ์ทาง ทางทีวีนี่ก็ขับไล่ซีเรียทุกวันทุกวัน ผมเคยบอกแล้วก็ สอง ต้นปีที่แล้วผมก็ไปที่ที่เลบานอนอยู่ที่นั่นสองสองอาทิตย์ นะทุกวันที่ดูทีวีแล้วก็อ่านหนังสือพิมพ์นี่ รัฐมนตรีขับไล่ชาวซีเรียตลอดเลยทุกวันเลยกี่ล่ะบรามุกี่ล่ะไปให้พ้นใส่หัวให้พ้นระดับนั้นน่ะนะ แล้วเราจะอยู่ได้ยังไงในบ้านที่เจ้าบ้านไม่เต็มใจที่จะอาศัยอยู่ นะครับแล้วก็เรื่องของของคอร์รัปชันเรื่องอะไรต่างๆการเป็นอยู่หออะไรนะแคมป์อะไรต่างๆไม่มีใครดูแลอะไรเลยนะไม่มีใคร ต่างกันอย่างลิบลับหน้ามือเป็น หลังเท้านะกับกับตุรกีเพราะว่าตุรกีนี่เขาทำเป็นระบบดีมากนะครับ นะ อันนี้สามล้านเฉพาะที่ตุรกีนะที่เลบานที่ที่เลบานอนก็ล้านกว่าแล้ว นะแล้วก็ที่จอร์แดนก็สองล้าน นะตอนนี้นี่ ประมาณประมาณอยู่ที่แปดล้านถึงเก้าล้านแล้วที่เป็นอพยพอย่างเดียวไม่มีบ้านนี่สิบเอ็ด สิบสามล้านละสิบสามล้าน จากจำนวนประชากรประมาณยี่สิบกว่าล้านเอง dua puluh tiga dua puluh empat juta tak ada rumah tiga belas juta setengah lebih ada setengah นะ นะครับอันนี้เป็นอย่างนั้นนะฮะ ทีนี้ พอมาเป็นอย่างนี้เนี่ยนะฮะ เราจะดูว่า อันนี้แหละที่เป็น ที่เป็นหัวข้อหลัก นะฮะของผมในวันนี้เนี่ยนะฮะที่พยายามที่จะบอกว่า กูตอนี่คืออะไร เราลองมาฟัง เรื่องราว ที่ อาเลมระดับประธานสภาชูรอเมืองดูมา เมืองดูมานะครับ ที่เราทราบเมื่อกี้นั่นคือคือทางตะวันตกของ เอ่อทางทางตะวันออกนะตะวันออกของเมืองเอ่อดามัสกัสนี่เมืองดูมาชื่อเชคซาอิดดัลวาน มีภาพอะไรเยอะแยะที่เขาต่อสู้ในสมรภูมินะฮะแต่ว่าไม่มีเวลาที่จะ พวกเราลองลองลองพิมพ์คำนี้ดูนะฮะพี่น้องที่พิมพ์ภาษาอาหรับพิมพ์คำว่าอัชเชคซาอิดดัลวาน นะซาอิดดัลวานดามดาลลามวาวอลิฟนูนซาอิดดัลวานก็จะเจอภาพของเขาในขณะที่ ท่านเนี่ย เป็นเป็นทหารอยู่คุมเป็นหน่วยบัญชาการคุมกองทัพคุมอะไรก็มีนะฮะแต่ท่านสามารถที่จะหลบหนี ประมาณสิบเดือนที่แล้ว นะหนีจากเมืองดูมาแล้วก็มาอยู่ที่ซาอุดิอาระเบีย แต่ว่าตอนนี้อัลลอฮฺเราไม่รู้อยู่ไหนนะฮะไม่รู้อยู่ไหน ท่านมาที่ ที่ซาอุดิอาระเบียที่ริยาดและก็เข้า สัมภาษณ์ในรายการทีวีช่องหนึ่ง แล้วก็ท่านบอก นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ผมก็พี่น้องได้ทำซับไทย นะฮะญะซาฮุลลอฮ์ค็อยรัน เอ่อ เรา ลองไปดูนะฮะไปฟัง เขาพูดยังไงที่เมืองวูตอ นะชื่อ อันนี้เสียง ไม่มี ทำยังไงฮะ อันนี้ขอเริ่มต้นด้วยการทักทายเชคอาดนานอารูดนะเชคมุญาฮิดที่ได้แสดงจุดยืนให้ความช่วยเหลือสนับสนุนการญิฮาดที่ซีเรียด้วยดีเสมอมานะญะซาอัลลอฮ์ค็อยร นะ แล้วก็ขอบคุณผู้ดำเนินรายการขอบคุณสถานีโทรทัศน์นะครับที่ได้มีส่วนร่วมสนับสนุนการญิฮาดนะที่ที่เมืองซีเรีย ตลอดนะครับ แล้วก็ท่านก็แนะนำตัวเอง นะแนะนำตัวเอง เอ่อมาจากใจกลางเมืองดูมาเลยนะที่เมืองวูตอเลยชื่อซาอิดดัลวานตำแหน่งนี่คืออะไรครับประธานสภาชูรอเมืองดูมา Jadi pengerusi Majlis Syura นะรับหน้าที่เป็นอะไรครับดูแลด้านเศรษฐกิจพัฒนาการเมืองการศึกษาบริหารจัดการเมืองทั้งหมดที่เมืองดูมาทั้งหมด ทั้งภาคนะ สุปงภาคภาคอีสานทั้งภาคเลย นะไม่ใช่ดูมาอย่างเดียวเขาเรียกว่า วูตอ วูตอกอรบียะเนี่ยนะวูตอชรกียะวูตอชรกียะ ก็ทั้งภาคเลยที่เมืองดูมานะซึ่งมีใจกลางเมืองที่ดูมา Dialah jadi ketua uh, syura. เขาบอกยังไงครับ อันนี้พิธีกรก็ถามว่าเข้ามาที่ซาอุดีก็ประมาณหนึ่งเดือน นะประมาณหนึ่งเดือน ก็ยังใหม่อยู่สำหรับ เขาอะนะฮะที่เข้ามาที่ซีเรียที่เข้ามาจากซีเรีย นั้นเขาบอกว่าฉันออกมาจากดูมาเนี่ยด้วยความช่วยเหลือของอัลลอฮ์ ท่ามกลางการตรวจอารักขาที่เข้มงวดมากนะฮะลองเปรียบเทียบดูนะครับอันนี้คนเดียว ตูเบะปะดดูมามากีนี้เขาเขาบอกยังไงครับ เขาบอกว่าฉันเดินทางจากหลุมสู่หลุม จากที่หนึ่งสู่อีกที่หนึ่งท่ามกลางความมืดมิดในเวลากลางคืนจนกระทั่งปลอดภัยสองเหตุ ไอไอเอสมายังไงครับโอ้ ขบวนขันหมากเลยนะ ฉันมาที่นี่เพื่อประกาศให้ทุกคนทราบว่าชาววูตอใช้ชีวิตอย่างไร นะ Bagaimana dideritai hidup oleh orang-orang Ghutah ni. ลูกหลานที่วูตอดำเนินชีวิตท่ามกลางการกดขี่อธรรมเผด็จการบังคับขู่เข็นที่กระทำโดยระบอบบาชาร์ด้วยวิธีการที่เหี้ยมโหดได้อย่างไรท่านจะมาเล่าเนี่ย Saya nak mai royak ni. Kita besar ngak baru-baru ni hak kata orang Ghutah wak sup ทำซุปสุนัขทำซุปแมว นะกินกินอะไรครับกินยอดใบไม้หญ้าอะไรต่างๆนี่เด็กๆกินยังไงเนี่ย มันเป็นภาพที่ น่าน่ารันทดมากนะเขาเขาเขาทำยังไงครับ เขาบอกว่าเชคอาดนานได้พูดถึงเรื่องราวของกลุ่มดาอิช แล้วก็เชคไซด์ดัลวานเนี่ย พอพอเอ่ยคำกล่าวคำว่าดาอิชนี่เขาตอบเขาบอกว่ายังไงครับเขาโดอาว่ายังไงเขาโดอาว่าอะลัยฮิมมินัลลอฮ์มายัสตะฮิกูนแปลว่าอะไรขอให้อัลลอฮ์ลงโทษพวกเขาอย่างสะสม เพราะนี่เอายาเหลงเอายาเลสดี Tuai Duma Rais Majlis Syura royak kata alaihim minallah ma yastahiqun. Teruk dah tu. Alaihim, semoga Allah Subhanahu wa taala balah. Nah, balah apa dia buat Daesh ni dengan balasan yang berhak, yang dia berhak. เขาเรียกว่าระบอบบาชาร์ต่างหากที่ให้กำเนิดกลุ่มสุดโต่งนี้เพื่อสร้างความชอบธรรม ในการเข่นฆ่าพี่น้องมุสลิมซีเรีย นะครับ นะฮะบาชาร์ต่างหากที่ที่ผลิตมา อันนี้ก็พิธีกรก็ถามว่าแสดงว่าช่วงที่ดาอิชเข้ามาในกูตอนี่ท่านยังอยู่ใน ในกูตอใช่ไหม นะเขาบอกว่าใช่นะปีสองพันสิบสามเขาอยู่ในในกูตออยู่ นะครับ แล้ว พิธีกรก็ถามว่า ช่วงเริ่มต้นของการปฏิวัตินี่ประชาชนก็ได้รับชัยชนะตลอดมา แต่ ถามว่าเมื่อดาอิชเข้ามานี่ท่านก็เริ่มมีปัญหาถามว่าดาอิชเข้ามาได้อย่างไรใครเชิญพวกเขามาเป็นผู้คนเป็นคำถามที่ผู้คนอยากจะรู้นะฮะ เขาตอบว่าอะไรครับดาอิชมีเป้าหมายครอบครองทุกอนูพื้นที่ในซีเรีย และทุกพื้นที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่ที่นั่นคือภัยภัยพิบัติบะลาอุนบะลาอุนเป็นภัยพิบัติและก็ความชุลมุนวุ่นวาย พวกเขาคือภัยพิบัติสำหรับการญิฮาดของเรา นะเขาใช้อย่างนั้นใช้ใช้คำคำพูดอย่างนั้นนะฮะถ้าหากว่ามีเสียงนี่ก็เราจะได้ยินที่ที่ที่เขาพูดมานะ นะฮะ mereka adalah bala bencana terhadap perjuangan kita. ประชาชนในซีเรียไม่ต้องการพวกเขา Tengok. Orang rakyat Syria tak tak perlu kepada mereka, tak perlu kepada bantuan mereka. เราไม่ต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขา หากพวกเขาเข้ามาเพื่อเข่นฆ่ามุจาฮิดีน sekiranya mereka nak mai bunuh kita lah, kita tak tak perlu pada bantuan mereka.
นะฮะเราต้อนรับมุสลิมทุกคนที่อาสาเข้าช่วยเหลือเราทั้งด้านร่างกายวัตถุปัจจัยการทหารทั้งหมดนี่อินชาอัลลอฮ์นะเพื่อให้เราสามารถขับไล่ระบอบเผด็จการบาชาร์ที่ย่ำยีเราตลอด ห้าสิบปีที่ผ่านมานะฮะเรายินดีเสมอถ้าหากว่าใครจะมาช่วยเหลือเราแต่ถ้าหากว่ามาช่วยเหลือเพื่อที่จะฆ่าเรานี่เราไม่ต้องการนะระบอบนี้ได้สร้างความเดือดร้อนแก่เราโดยตลอดแต่ระบอบบาชาร์ต้องการให้จิฮาดเนี่ยแทงก่อนกำหนดอาจารย์ Google Google สะด้วยสมมติเขาจึงส่งกองกำลังนี้โดยใช้อิสลามมาบังหน้า Ambil Islam mari duduk jadi topeng nah supaya dia nak bunuh puak-puak mujahidin ni, bukan nak bunuh dia ni. นะไม่ใช่นะครับซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่ของกลุ่มนี้มีแนวคิดอันตรายคือกล่าวหามุสลิมตกเป็นกาเฟรอย่างเช่นที่ผมบอกนะฮะหนังสือเล่มอีกเล่มหนึ่งหนังสือนะ golongan mereka ini duduk orang panggil mikir duduk kafe orang kafe orang kafe orang bukan sekadar sekadar kata kafe tapi halal darah pula dah. Nah, halal darah. Nah. ซึ่งสิ่งอันตรายที่สุดที่เรากำลังประสบณตอนนี้คือภัยแห่งกาเฟร Bahaya hak paling bahaya sekali, bala yang paling bahaya sekali yang kami sedang hadapi sekarang ni bukan bahaya bang hak Bashar tu, bahaya demo ni, bahaya yang mengkafirkan mereka. Demo ni duk perang mempertahankan jiwa, raga, tanah air apa semua ni tiga tahun dah, dua tahun lebih dah. Data-data ISIS ma ni ma บอกว่าพวกเขาเป็นกาเฟรตกเป็นกาเฟร jadi jadi kafir. Ha ni hak dia tak boleh nak sabar. นะครับนะเขาเคยฆ่ามุญาฮิดีนคนหนึ่งที่บอกว่าแม้กระทั่งกองทัพก็ไม่สามารถทำเยี่ยงนั้นได้แต่แล้วมุญาฮิดีนคนนั้นถูกจับและก็ถูกเชือดฆ่าฉันขอดุอาให้อัลลอฮ์ปราบปรามกลุ่มนี้ให้สิ้นซากช่วงแรกๆพวกเขาเข้ามาในกูตอทีละคนสองคนพวกเขายังไม่แสดงตนพวกเขาเข้ามาอย่างเงียบๆบางครั้งก็เป็นกลุ่มเล็กๆเข้ามาเข้ามาในเมืองกูตอเมื่อกี้นะเข้ามาในเมืองกูตอ เป็นที่น่าสังเกตว่าเนี่ยเนี่ยช่วงแรกพวกเขาเริ่มแย่งซื้อสินค้าและอาหารตามท้องตลาดด้วยราคาที่แพงกว่าปกติอันนี้อันดับแรก Hak balik luar tu Bashar duk sekat dah. ข้างนอกนี่บาชาร์สกัดไปหมดแล้วอาหารจากข้างนอกนี่เข้ามาไม่ได้แต่ที่อยู่ข้างในอ่ะ ที่อยู่ข้างในนี่ไอซิสเข้าไปแล้วก็พยายามที่จะกว้านซื้อทั้งหมดที่เป็นอาหาร Beli berah, beli saka, beli gandum apa semua ไปกักตุนไว้ที่เขา Supaya tak segi jual kepada orang-orang Islam. Ha? เป็นเป็นอย่างนั้น แล้วก็ซื้ออาวุธเช่นเดียวกันนะครับด้วยราคาที่แพงกว่าที่เราซื้อหลายเท่า Beli alat senjata beli apa semua dengan harga. Orang pakat mai beli mai jual dia belaka. นะพอซื้อมาทั้งหมดนี่ ปรากฏว่ายังไงครับ กูต้อไม่มีแล้วไม่มีอาหารแล้วขาดอาหาร จากข้างนอกก็เข้ามาไม่ได้จากข้างในก็โดนไอซิสซื้อมาหมดกว้านซื้อมาหมดเนี่ย ก็ sebab tu jadi apa dia hancur buah bih nah. แล้วก็เราก็มักจะได้ยินหลังจากนั้นนะพอ พอพวกเขามีอาวุธมีกองกำลังที่เข้มแข็งนี่ Sama-sama kita ni, sama-sama mujahidin ni, บางคนว่าค่ายนู้นถูกฆ่าค่ายนี้ก็ถูกลอบตีลอบโจมตีเข้านู้นถูกระเบิดทำให้พวกเรานี่เกิดเข้าใจผิดซึ่งกันและกัน หวาดระแวงแล้วก็ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมานะฮะ แต่มาช่วงหลังนี่เพิ่งรู้ว่า orang hak mari duduk cocoh puak-puak kita duduk buat ni ialah ISIS. Nah, ISIS. พวกเราก็เลย พูดกับเขานะฮะนะเราจึงเตือนพวกเขา หากพวกท่านเข้ามาเพื่อจิฮาดที่อูตอเราก็ยินดี แต่หากพวกท่านต้องการทำลายจิฮาดนี้ ก็จงไสหัวออกไป นะฮะมะฮะมะเดมนี่ฮะมะนะพวกพวกนี้ฮะมะ Tapi mereka tetap นะเราเตือนพวกเขาเจเจรจาเจรจาต่อรองส่งรอยยิ้มพูดจาโดยดีมาตลอดแต่พวกเขาดื้อรั้นหัวแข็งและไม่ฟังใครทั้งสิ้น นะครับ เพราะอะไรครับเพราะเขาอยู่บนเส้นทางที่ผิดและหลงทางพวกเขาปักใจเชื่อว่าเราตกมุรตัด นะ Sebab itu อันนี้พิธีกรก็บอกว่าท่านไม่เป็นฝ่ายที่เริ่มทำสงครามกับพวกเขา ชาอิดดาลวันบอกว่าไม่เราไม่เริ่มทำสงครามกับพวกเขาเพราะนบีสอนอย่างนี้ ท่านก็ยกตัวอย่างของอาลีด้วยนะประกาศของอาลีการกระทำของอาลีก็ไม่ได้ทำสงครามกับพวกคอวาริช นะไม่ได้ทำสงครามก่อน จนกว่าเขาทำสงครามกับพวกเรา แล้วก็มีคำคำหนึ่ง ที่เขาบอกว่ายังไงฮะ คอวาริชยุคอาลียังมีส่วนความดีหลงเหลืออยู่บ้างพวกเขายังมีตักวาหลงเหลืออยู่บ้างแต่คอวาริชปัจจุบันอัลลอฮ์เท่านั้นที่ทราบเจตนาของพวกเขา เขาใช้คำนี้เลย Lebih dahsyat daripada Khawarij pada masa dulu. พวกเราอย่าเข้าใจผิดนะคอวาริชไม่ใช่กาเฟร Salah. Ulama duduk khilaf lah. Tapi tak apalah kita pergi kata bukan bukan kafir. Walaupun ada ulama yang mengatakan kafir. Tapi tak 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 ada jadi siapa peringkat kafir. Secara jumhur ulama ไม่ได้ฮุกมว่าคอวาริจกาเฟรแต่เขาเป็นบุกอเป็นกลุ่มที่ปฏิปักษ์นะแล้วก็ถ้าหากว่าเขาเนี่ยทำสงครามกับเราเนี่ยเราจำเป็นต้องต้องต้องทำสงครามกับเขา Puca Khawarij gapo? Satu kafir orang Islam, yang keduanya bunuh orang darah orang Islam tu. Lepas tu dia keluar daripada taat pada pemimpin. Tiga perkara ni, สามข้อใหญ่ๆของคอวาริจนะครับหนึ่งนะ kafir, kafir orang Islam. Yang kedua bunuh, yang ketiga keluar daripada uh, taat orang Islam. Tiga perkara tu. นะครับอันนี้ก็คือเป็นบทสรุปนะครับของเชคซาอิด ดัลวานนะที่ระบุอันตรายของเอ่ออปเดียของดาอิชของ ไอ เอส กลุ่มนี้นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นยังไงนะปัจจุบันก็รัสเซียก็ยังถล่มอยู่ยังถล่มยังใช้ข้ออ้างของ ไอ เอส ไอ เอส นี้ duduk guna orang panggil api hijau hak hak ISIS ni tapi dengan dengan apa dia uh, hak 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 kena bunuhnya, hak ruginya ialah umat Islam, pejuang-pejuang Islam nah di uh, apa dia di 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 Suria. Alhamdulillah hari ini uh, di Riyadh, nah di Riyadh มีการประชุมเรียก uh, กลุ่มที่ต่อสู้ในสมรภูมิซีเรียเนี่ยกษัตริย์ซัลมานเนี่ยเรียกมาแล้วก็มานั่งประชุมเจรจากันที่ริยาดมุตะมัรริยาดในวันนี้นะในวันนี้มุตะมรุริยาดอัลอัลอัลอาลัมยะตะรักกับหมายถึงว่าโลกนี่กำลังเฝ้ามองดูว่าพวกกลุ่มต่อต้านซีเรียนี่สามารถที่จะสร้างโมเดลใหม่สำหรับซีเรียหรือไม่อันนี้ตอนนี้เขากำลังประชุมแล้วก็อีกพรุ่งนี้ต่อเขาเขาประชุมต่อแต่อย่างน้อยที่สุดก็จุดยืนห้าข้อนะที่ประกาศโดยอาฮรอรุชามอาฮรอรุชามก็เป็นหน่วยกาบงันที่กลุ่มมุจาฮิดีนรวมตัวกันเนี่ยแล้วก็เรียกว่าอาฮรอรุชามเนี่ยประกาศออกมาห้าข้อหนึ่งซีเรียจะต้องอิสรภาพอย่างสมบูรณ์จากการปกครองของรัสเซียและอิหร่านและกองกำลังลัทธิต่างๆที่สนับสนุนสองอำนาจนี้อันนี้อันดับแรกข้อนี้นั้นจะไม่ apa dia tak tak boleh nak tolak ansur lah daripada จุดยืนนี้นะต้องอิสรภาพอย่างสมบูรณ์จากรัสเซียและก็อิหร่าน สองระบอบบาชาร์และองคาพยพจะต้องถูกขจัดสิ้นและจะถูกพิพากษาในศาลโลกขั้นขั้นต่อไป สามกลไกอำนาจทางการทหารจะต้องถูกปราบปรามให้สิ้นซาก สี่รักษาไว้ซึ่งความเป็นเอกภาพของซีเรียทั้งประชาชนแผ่นดินและรัฐบาลเพราะตอนนี้ agenda ของระดับโลกนี่ต้องการที่จะแบ่งแยกซีเรีย ให้เป็น สามสี่ ประเทศอย่างเช่นผมเคยบอกมานานแล้ว โมเดลก็คือโมเดลของ ปาเลสไตน์ของอิสราเอลถึงแม้ว่าเป็นประเทศเดียวแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นสามประเทศไปแล้วที่ที่ปาเลสไตน์เลบานอนก็เช่นเดียวกันอิรักก็เช่นเดียวกันนี่ที่ซีเรียตอนนี้กำลังปฏิบัติอยู่นะฮะแล้วก็สำเร็จที่ซีเรียก็จะไปทำต่อที่ apa dia ที่เยเมนอะไรต่างๆ Satu negeri tapi tiga empat negeri dalam itu นะ อันนั้น นั้นคนซีเรียไม่ยอมถ้าหากว่าประเทศถูกแบ่งอีกมาเป็นสี่ประเทศนี่ไม่ยอม ห้าจะต้องรักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของอิสลามตามข้อเท็จจริงในประวัติศาสตร์และมอบหมายให้ชาวซีเรียกำหนดอนาคตประเทศด้วยตนเอง อันนี้เป็นห้าข้อนะฮะห้าข้อตอนนี้ก็อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวก็เราคงติดตามต่อไปว่าผลของการเจรจาประชุม ในในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นยังไง พร้อมนี้องค์กรนี้ขอยืนยันว่าความช่วยเหลือที่แท้จริงกรณีซีเรียอันนี้เขาบอก แล้วก็ไปชี้ต่อทั้งทั้งซาอุดิอาระเบียแล้วก็ทั้งตุรกีอะไรด้วยนะครับว่า ความช่วยเหลือที่แท้จริงกรณีซีเรียเนี่ยไม่สามารถจำกัดเพียงแค่จัดสัมมนาหรือปรึกษาบนโต๊ะประชุมเท่านั้น ในขณะที่ระบอบบาชาร์ได้รับความช่วยเหลือด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มากมาย Jadi kalau nak tolong sungguh bukan sekadar panggil mai ประชุมdak, bukan sekadar panggil mesyuarat dak. Tolong sungguh, buat senjata mai. อันนี้คือคนคนซีเรียด้วยเหตุนี้นะครับว่าก็ จะจะสรุปว่าอินชาอัลลอฮ์ สำหรับพวกเราที่มีความสามารถในตอนนี้นะนะ เราก็ ให้ความช่วยเหลือเรื่องของอะไรนะ ไม่ใช่อาวุธยุทโธปกรณ์เป็นเรื่องของด้านมนุษยธรรม นะประมาณปลายเดือนนี้อินชาอัลลอฮ์เราก็มีแผนว่าจะส่งเงินในช่วงฤดูหนาว นะช่วงฤดูหนาวนี่ก็อยู่ภายใต้การดูแลของสภาเครือข่ายช่วยเหลือมนุษยธรรมที่อยู่ภายใต้การดูแลของ สำนักจุฬาราชมนตรีเนี่ยนะ ภายใต้ชื่อคนนี้ Jadi kita nak buat satu dana, insya-Allah besar-besaran dan insya-Allah kita akan buat bantu pula di musim musim sejuk ni. นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรื่องของ เสื้อผ้านะเครื่องนุ่งห่ม แล้วก็เวชภัณฑ์ยา นะครับ ทางด้านวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์อะไรต่างๆนะอินชาอัลลอฮ์พวกพวกkita malam ni tak ada tak ada kutip lagi malam ni. Jadi kita mula pada mula pada malam ni insya-Allah kita kutiplah taruh uh, derma uh, dalam celeng tu lima kok sepuluh kok sehari-hari ke, insya-Allah dalam sekitar dua minggu tiga minggu lagi kita nak nak buat derma secara besar-besaran. Nah, pada pok-pok kita uh, kita azaz sekadar tu ya. Nah, banyak ada kata kita nak tolong gapo lagi. Tak ayat kata kita doa. Doa berapa kali sehari kita pada Syria? Sepuluh kali. Kalau gitu learning kena tambah lagi. Sampai dua puluh, sampai tiga puluh kali. Kalau tahun baru ni kita beri berapa? lima ratus kok, seribu kok. Ha, tahun ni tambah lagi. Nah, insya-Allah kita berdoa semoga misi bantuan kemanusiaan pada Syria ini kita dapat sampaikan dengan jaya dan amanah. Itu saja. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sawa'is sabil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.